เอกกี้ ซียู สวัสดีครับนะครับ คลิปนี้เราก็จะพาทุกท่านมาดูเนาะ นะครับ คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวเนาะที่ มีลูก5คนเนาะ ครับบ้าน เขาก็แบบนี้พี่น้องสภาพแบบนี้นะฮะเดี๋ยวเราขึ้นมา เจอกันเลยนะครับผม
พ่อเลี้ยงเดี่ยวนะครับ FC นะครับผม
ครับ
ตอนนี้เราก็มาอยู่ตรง
บนบ้าน
บนบ้านเนาะบนบ้าน
ครับบน
ของ
ของ
บ้าน
พ่อเลี้ยงเดี่ยว FC
คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวนะครับ FC
ครับนี่ดูเด็กๆนะทุกท่านนะลูก
นะ
ครับ
ผู้หญิงทั้งหมดเลย
ก็ วันนี้
ข้างล่างนู่นด้วย
หลังจากเมื่อคืนเรามาแล้วรอบหนึ่งเนาะ
4 5
ครับผม
แต่ว่า
ไฟไม่สว่างเนาะ
เนื่องด้วยมันมืดนะครับมันมองไม่เห็นนะครับ
ครับ ครับ
ไม่ชัด
ก็เลย
เราก็มาที่เช้าวันนี้เนาะ
เราก็เลยตั้งใจมาช่วงเช้าแทนนะครับ
ครับผม
ซึ่งเมื่อคืนเราก็ได้สอบถามข้อมูลเบื้องต้นนะครับแต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายคลิปเนาะ
ครับผม ครับใช่ครับ
ครับ
นะครับวันนี้เราก็เลยมาถ่ายให้ FC นะครับได้ดู นะได้ฟัง
ครับผม
นะครับด้วยกันเนาะ
ครับ
ครับ
นะครับอ่ะ เดี๋ยวผมเข้าไปนั่งข้างในนะ
อ๋อใช่
เดี๋ยวไป
ลองไปถามเพิ่นดู
เอาแบบย่อๆนะแบบนะแบบ
นั่ง
เดี๋ยวคุณ
สั้นๆหน่อยเพราะว่าต้อง
ไปนั่งข้างในเนาะ อ่ะ
ใช่ลูกเจ้าเบิดหรือเปล่า
นะครับผม
นี่
1 2 3 4 5 6คุณผู้หนึ่งบ่
ผู้ใหญ่เข้าไปเลย ไปด้วย
เบอร์เนาะ
นี่
ได้โอเคครับผม
มันอ๋อ5คน
อันนี้
ล้านบ่นั่น
ลูกมดบ่ครับ
ละ
นี่แหละ
โอ้โห
โอ้
นี่นะครับ FC
เมนแหละก็คือใช่นะครับ
เดี๋ยว
อันนี้
อันนี้โอ้
คุณลุงบอกอ่านเพิ่นให้เท่าไหร่นี่
ครับครับ ช่วย
ช่วย
ครอบครัวของพ่อเลี้ยงเดี่ยวนะ
ช่วย
FC
40,000 กีบ
40,000 กีบ
40,000 กีบนะครับผม
โอ้
ครับผม
อนุโมทนาสาธุด้วยครับ
ครับผม
ด้วย
ถูกอยู่ดีมีแฮง
ครับผม
พร้อมภาษาบรูให้พร้อม
พร้อมนะครับ FC นี่คือลูกทั้งหมดนะครับ5คน
ครับ
FC
ครับ
คือมีแต่ตัวเล็กนะครับผมคือแบบคือคุณแม่ต้อง
เออแม่เด็กน้อยไปใส่ครับ
นางเอกถามคุณแม่แม่ไปไหนครับคุณแม่นะครับผม
เสีย
ฮะเสีย
แล้ว
อ๋อ
ครับ เสียเมื่อ กี่วันกี่เดือน
เดือน3ออกมา3ค่ำ
เป็นเดือนกุมภาใช่ไหม
ไม่แหละ
2 เดือนที่แล้ว
เดือนกุมภา
2 เดือน
โอ้ FC เมื่อไม่นานมานี้ FC เมื่อไม่นานมานี้เองนะครับ FC โอ้
คุณแม่เสียเนาะเรื่องเป็นอะไรครับเสีย
นั่น พญาเราเองเป็นโรคตับ
โอ้
เป็นโรคตับ
นะครับผม
ไปรักษาที่ไหนบ้างเนี่ย ตอนนั้น
กลัวแต่ว่า
อันห้องหมอแข็ง
โอ้หมอ
ครับผม คือเห็นบอกว่าขายวัวขายไม้ทั้งหมดนะครับ FC เพื่อรักษาเมียเนาะ เห็นบอกเมื่อคืนนี้ครับใช่ไหมครับ
ประเภทหมอเล่าก็ไปปัวไปหมด
ครับผม
เขาบอกให้ไปฮะ
ครับว่าง่ายๆอ่ะภรรยาไม่สบายตรงไหนที่เขาว่าหมอดีๆหมอคักๆเนี่ยไปมาเบิดแล้ว
พาไปเบิด
นี่แหละ
ครับผม
แล้ว นี่ลูกเนาะลูกมดบ่มีหลาน
นี่แหละ บุมี
ครับอันแล้วบัดที่นี่ ผู้ใดเรียนหนังสือผู้ใดตัวใหญ่เรียนหนังสือ
นี่นี่กับผู้นี้กับผู้นี้
สองคนนี่บ่ครับเรียนหนังสือผู้ใดอันผู้ใดลูกคนใหญ่ครับผม
สาม นี่ผู้นี้นะ
โอ้อันนี้บ่
คนนั้น
นี่แหละ
อันนั้นชื่อหยังครับนั่น
บุตรี
บุญทวี
หลาบุญทวี
แม่น
อีหลาบุญทวีอันนี้
ครับ
ครับผม
เด้ครับ
ผู้นี้อัน
อันนี้บอกต่อมาบอกครับ
คนสอง
นี่แหละผู้ต่อมา
คนที่สอง
อืม
บัว
คุณบัวน้อง
น้องบัว
นี่แหละ
บัวครับ
ครับต่อมาอันนี้เด้
อันนี้เบ
เบ
นี่แหละ
เบน้องเบ
เบ ครับผม
ผู้นี้เป๋
เป
เปครับ
ปุง
ตัวเล็ก
อันนี้ชื่อหยังนะ
ชื่อปุง
สื่อปง
ชื่อปง
นี่แหละ
โอ้ชื่อปงครับ
โอ้ยห้าสาวพี่น้องห้าสาว
หาคนลูกผู้หญิงหมดเลย
อายุก็ตั้งแต่ คนใหญ่จักปีครับ
คนใหญ่จะจับ
ผู้นี้อัน
ครับ
ประมาณ13นั่นแหละ
โอ้ 13
ผู้ใหญ่ 13อันนี้10ปี
คือ 10 ปี
13
อันนี้ 7
ครับผม
17
อันนี้7ปี
ผู้นี้4หรือ5นี่แหละ
อ่า
ผู้นี้3 ปี
3 ปีโอ้ไล่ๆกันเลยเนาะ
อันนี้ 3 ปี ครับ
เห็นบอกว่าไม่ได้เรียนหนังสือสองคน
อ่ะ เมื่อวานเห็นสอบถามเพิ่นว่าสองเด็กน้อยอันสองคนนี่ คือว่า บ่ได้เรียนแล้วบ่หรือว่าจังได
ต้องมาดูแลน้องหรือเปล่าต้องมาดู
บ่มีไผดูแลน้องแล้วออกมาหมด้
โอ
บ่มีผู้ใดเบิ่งน้องเนาะ
นี่แหละ
ครับผม
ก็เลยให้ออกจากโรงเรียนเรียนได้ปใดแล้วครับนี่
ป.3
อันนี้ป.3 พุ่นเด้
นี่ ป.3
เอาป.3 คือกันบ่
นี่แหละ
โอ
อ๋อ้
ให้ออกมาเพื่อมาเบิ่ง น้องๆมาเลี้ยงน้องๆแล้วบัดที่นี่คุณพ่อเฮ็ดหยังเฮ็ดงานเฮ็ดการเฮ็ดหยังบัดนี้
นี่แหละ บ่ได้เฮ็ด
บ่ได้เฮ็ด
นี่แหละ
เอาเป็นหยังบ่ได้ไปเฮ็ดงานบ่หรือจังได
ต้อง ดูแลลูกนะลูกน้อยยังน้อยอยู่เนาะ
มีเขาเอาลูกเด้
บ่มีไผเอาลูก
นี่แหละ
อ๋อนะครับ FC
อ๋ออันเด็กน้อยเบิดเนาะ
อืม
ไปใส่มาใส่ยาก
นี่แหละ ตัวสิไปบัด ลูกเด้กลางค่ำกลาง
ยังตัวเล็กเนาะตัวเล็ก
อืม
คืนมีไป
อยู่ครับเล็กมาก
แต่ก่อนหน้านั้นก็
เอา
ไปเฮ็ดงานไปเฮ็ดเวียกอยู่บ่ครับ
ว่าไปอะไร
ไปบ่ตอนที่ว่าไอ้ภรรยาเจ้าเมียเจ้ายังอยู่เจ้าก็ไปเฮ็ดอยู่
นี่แหละ ไป
อ๋อ พอหลังจาก
เป็นเสาดินเป็นอัน
โอ้ยายลูกโอ้เป็นหยังเป็น
ครับ
ไม้เฮือนไม้หยังก็
หยัง
มีแต่ค่อยไปเฮ็ด
ไม่เป็นไร
นี่แหละ
อ๋อบัดนี้แหละเมียเจ้าแบบเพิ่นเสียแล้วเจ้าก็เลยบ่ได้ไปเพราะว่าด้วยความจำเป็นต้องดูแลลูกแม่นบ่
นี่แหละ
โอ้นะฮะทุกท่านก็คือ
ชีวิตที่เนาะน่าสงสารเนาะ
มันพลิกผันชีวิตปกติเพิ่
ครับผม
แล้ว
นก็อยู่ได้ของเพิ่นอยู่
ครับแล้วบัดนี้ดิ
อ่า
เอาอยู่ไสกินอยู่ไสบัดนี้เอาเงินอยู่ไสเลี้ยงเด็กน้อยบัดนี้
ตามบ้านตามเมือง
อืม
ตามบ้านตามเมืองก็คือชาวบ้านช่วยกัน
อ๋อก็คือ
นี่แหละ
ชาวบ้านช่วยกันคนละนิดคนละน้อย
ครับ
นี่แหละ
เขา
ไปอายุสี่กมอเดี๋ยว หลัง
39
โอ้คุณพ่อเนี่ยอายุ39
พ่ออายุ
อายุ
9นะครับผม
โอ
39 ปี
้ ครับ แล้ว
เห็นบอกว่าเมื่อคืนที่น่าสลดใจคืออยากจะทำบุญให้กับแฟนกับภรรยานะครับผม
อันภรรยาเสียไป2 เดือนที่แล้วเนาะ
ครับผมอยากทำบุญ
นั่นแหละ
บ่ได้เฮ็ดบุญให้เพิ่นยังบ่ทันได้เฮ็ดบุญแม่นบ่ครับ
ยัง ยัง
อยากเฮ็ด
บ่มีเงินมีคำ
ครับ
บ่มีเงินเฮ็ดบุญ
อยากทำบุญให้แต่ว่าไม่มีตังค์ไม่มีเงิน
อยากจะทำเวลาอันผู้ใดบ้านเฮาเนาะเสียชีวิตเพิ่นก็สิเฮ็ดบุญไปให้เนาะ
เออ ครับผม
เฮ็ดบุญไปให้แต่ว่า คุณพ่อเนี่ย
ครับ
ไม่มีเงิน
ครับผม
ที่จะไปทำบุญให้กับภรรยาที่เสียไปเนาะ
แม่นแหละ แม่นแหละ
ซึ่งค่าใช้จ่ายก็เห็นบอกแสดงเมื่อคืนนี้ไหนค่าใช้จ่ายนะประมาณ
ค่าใช้จ่ายสมมุติว่าจัดงานบุญหาภรรยาเนี่ยต้องใช้เงินรายปานใดครับ
ตรง
ประมาณ3 ล้าน
ประมาณ3 ล้าน
3 ล้านกีบนะครับ
นั่นแหละ
3 ล้าน
ผม3
เฮ็ด
3 ล้านกีบนะ
ล้านกีบ
เฮ็ดสมมุติว่าเฮ็ด
ครับ
อยู่เรือนนั่นแหละเอาลงไปวัดแหละ
ครับผม
คือว่าเฮ็ดอยู่เรือนแท้แหละมันกว่า
อ๋อ
แล้วตอนนี้บ่ได้เฮ็ดเพราะว่าบ่ทันมีเงิน
อืมนี่แหละ
คันว่ามีเงินนี่เฮ็ดบ่ครับหรือว่าไง
เฮ็ดแหละเฮ็ดก็บ่ได้
3 ล้านกีบประมาณ6,000 บาทใน FC ประมาณ6,000
เพิ่นก็จะไปเกิดเนาะ
ครับ
บาทเนาะ
แม่นแหละ
6,000 บาทนะครับผม
เพิ่นก็อยากไปเกิด เพิ่นก็อยาก
ไม่อยากไปเกิด
ก็คิดถึงภรรยาแล้วจะทำบุญแต่ไม่มีตังค์ให้ทำบุญไปหานะ
ครับ
มันก็คาใจเนาะถ้ายังไม่ได้
FC
อัน
ครับผม
ทำมันก็เป็น
3 ล้านนี่มันถ้าเป็นเงินไทยมันจักบาท
6,000 บาท
6,000 บาท
ประมาณ6,000 บาท นะครับ
ประมาณ 6,000 บาทใ
คือทำที่บ้านเราไป
3
นการ
วัดนะจะทำที่บ้านเลยเพราะมันก็มากกว่านั้นอยู่มากกว่าอยู่
ล้าน แต่คือเอาแบบรวบรัดทำปุ๊บไปวัดปั๊บอะไรแบบนี้บอกเอาแบบ
เออ เออประมาณ 6,000 บาทนะ FC
แล้วบัดทีนี้ก็บ่ได้
นะครับ
ไปหากินหาอยู่เนาะมันยากลูกยากเต้า
ครับ
อืมอืม
และที่สำคัญอีกนะในห้องน้ำไม่มี
นะ ห้องน้ำบ่มีบ่ เอาแล้ว
เออนะครับผม
เข้าห้องน้ำจังไดบัดนี้
ห้องน้ำไม่มี
ที่ลงป่าพุ่นแหละ
ป่าอยู่ไกลนะป่า
พูดเลย
กูครับโน่ อยู่ไกลจากตัวบ้าน
เลยวัดไปหน่อย
ครับเกือบ200-300 เมตรอ่ะ
เออใช่
ไม่เหมือนบ้านเราว่าอยู่ใกล้ป่าอยู่นะก็พอไหวนะนี่คืออยู่ไกล และเป็นเด็กด้วยคนนี้เด็กด้วยเด็กด้วยเนาะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
อืมนะครับผม
ห้องน้ำก็บ่มี
ครับ
เงินที่สิซื้อนั้นซื้อนี่กินกับชาวบ้านโฮมกันเอามาให้คนละ5
ครับผม
บาท10 บาทก็ว่ากันไป
ครับ
5 กีบ 10 กีบ
5 กีบ 10 กีบ
ครับผม
บุยมีแล้วบุย บุยวิทย์ก็มีแล้ว
นะครับผม
ครับก็ตอนนี้ก็
อันนี้นะเพิ่นก็เอาอันนี้ก็มื้อนี้เนาะ
ครับผม
ผู้ผมก็เอาข้าวสารมาให้
อือฮึ อือฮึ
ครับเบื้องต้นเบื้องต้นเบื้องต้นเนาะ
อันนี้ข้าวสารมาให้
ครับ
เบื้องต้น
จากบ้าน
ครับผม
ครับผม
ซุมเฮาเนาะ3 คนโฮมกัน
ครับ ครับ
ครับ
ครับ
นะครับแล้วก็มีอันของพระอาจารย์นำเนาะ
แล้ว ครับ
อันนี้ของ
นะครับอันนี้เงินเก็บไว้เด้อ
ไกด์
อันนั้นของลุง
ครับอันนี้
อันนี้ของไกด์
ของลุงเพิ่นให้
ของลุงเขามอบให้
ไกด์นำเที่ยวเรา
ครับผมก็สิมี
ไกลกันนะนนของคุณลุง
เออไกด์นำ
น้ำยา
เพิ่น
เที่ยวเรา
ปรับผ้านุ่มเนาะ
ให้
ครับ
ครับอืม
ฮะ
แปรงสีฟันนะฮะ
ครับเบื้องต้นนะเบื้องต้นเนาะ
แปรงสีฟันเบื้องต้นครับผม
ที่
อืม
ผมเป็นนำมานะครับผม
อันนี้แก อันเจ็บท้องเนาะ
ครับผม
อืม
เมื่อวานนี่ให้ยาธาตุน้ำขาวเห็นว่ามีผู้นึง
เด้
บ่สบายเนาะ
นี่แหละ
ครับผม
ผู้ใดปวดท้องนะ
อืม
เด้ผู้นี้
ผู้นุ่นปวดท้อง
เป็นไง ดีขึ้นยังลูก
กินยาธาตุน้ำขาวแล้วบ่ลูก
ดีแล้วใครได้แล้ว
ใครล่ะบ่
ใครได้แล้ว
อืมอืม
แนวสาหัวพี่น้องแนวสาหัว
ครับผม
อืม
3 ขวด แล้วก็สบู่ครับผม อันนี้อีหยังนั่นนี่
แหวน
ฮะ
แหวน
เวนเวน
คนละเทิงละสลัง
สลังสลังภาษาทรูเขาคือสลัง
สลัง สลัง โอ้
เวนเวนน่ะกระจกซอง
โอ้อันนี้ก็
แป้ง
แป้ง
แป้งเนาะ
ถูกต้อง
เนาะ
เออ อันนี้เด้สนะ
หวี
หวีไอหวี
วีโอวีแบบเฮานี่อันนี้อีหยังนี่
ผงชูรสแป้งนัว
แป้งนัวโอ
แป้งนัว
เป็นนัว
้อันนี้ก็แนวสาหัวเนาะ
อ่า
เออเอา อันนี้ของพระอาจารย์เนาะมาฝากมาตอน
เออ
ครับผม
ครับผม
แล้วก็ข้าวสารหนึ่งกระสอบเนาะที่ของ
เอาอันนี้ก็เก็บไว้ใส่เนาะ
รัฐบาลฝากมาให้นะที่
อ่าอ่า
แล้วก็ มีผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
ลูกศิษย์ของ
ลูกศิษย์ของพระ
ลูกศิษย์ของ
พระอาจารย์
อาจารย์
ครับผมมีลูก
จ้า
ลูกศิษย์พระอาจารย์
ศิษย์ของพระอาจารย์
จากเยอรมัน
ให้ประมาณ
จากเยอรมัน
จากเยอรมันบอก
500
แม่นแม่น
ครับผมครับผม
ครับมอบให้อันนี้เป็นเงินเล่าจากบาทนี่ครับ
ครับ
250,000
250,000
ครับก็เราไม่มีเนาะเราก็ขออนุญาตใช้เป็นเงินไทยมอบให้แทน
250,000 กีบ
อันนี้ก็
เด้อนะครับผม
250,000 เอาไว้เป็น ทุนเลี้ยงเด็กน้อย
นี่แหละ
ซื้อขนมซื้อแนวกินกับข้าวกับ
ผมดูก่อนผมมีป่ะเนี่ย
ผมไม่มี
น้ำ ให้เด็กน้อยกิน
ใบ10 ใบ5 คือ
ไม่ผมก็
ไอ้
นะครับอันนี้
เจ๊นะ
จะให้น้องอะไรให้
ก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาของพระอาจารย์นะครับ
นายเอานี่ เจ๊ละนี่อย่างเงี้ยนะ
หมอ
ลูกศิษย์ลูกหาของพระอาจารย์มอบให้
ให้เอาขึ้นหนู
เมื่อไหร่
เนาะ
อืมอืม
นี่ไงผมให้นี่
ใน 50ใน
ที่ว่าให้น้องไปให้น้อง
เอาหมอมนะ
ให้น้องซื้อขนม
50เอา
นะครับผมเอานี่
หมอ
เอาพี่บ่าวมามอบพี่บ่าวก็จะมอบค่าขนมให้เด็กน้อยพี่น้อง
ผมก็ เอาครับผมให้เรียบร้อยครับผมแล้วก็ไม่มีมากมายนะครับผมก็สงสารนะที่เดินไปนะครับ
เอา
อืม
ผมครับ
ขอบใจอยู่ดี
อืมอืม
ครับผมครับครับผม
มีแฮง ให้ร่ำให้รวย
อืม
ก็ให้ซื้อขนมให้
เด้อ
อืมอืม
เด็กๆนะครับ FC นะครับผม
อันนี้ก็500จากลูกศิษย์ลูกหาของพระอาจารย์
ครับผม
อ่า
เยอรมัน
จากเยอรมันนะ
นะครับเยอรมันครับผมเอา
นะครับ
อืม
ครับผม
ครับ
ครับผมครับก็
ถูอยู่ดีมีแฮงให้ร่ำให้รวยอยู่ดีมีแฮงเด้อ
ช่วยเหลือไปนะครับคนเรานะครับผม
ครับผม
ครับผม
อืม
เอา
สู้ต่อไป
แล้วสุเทือนี่
สู้ๆครับสู้ๆนะครับผม
ข้าวสารอ่ะอันเข่านี่เอาเจ้าใส่มากิน ปกติ
บ้านน้ำเมืองนั่นแหละ
น้ำบ้านน้ำเมือง
เขาที่นี่อยู่นั่นก็ หลังจากเมียเสียไปก็เขาช่วยใน6สอบ
อืม
ครับผมก็
กินไปแหล้ว
โอเคเนาะ
อืม
น่าจะ
อ่ะอันนี้อยู่หมองพื้นที่ใดครับนี่
เป็นภาพน่าจะ
เออ
ที่อยู่นี่ครับผม
บ้าน
บ้านยังนี่
บ้านแตน
บ้านแตน
มันแต่
นั่นแหละ
ครับผม
เมืองมหาไส
เมืองมหาชัย
เมืองมหาไซ โอ
เอา
้
รอครับรอสวัสดีครับ
เอาเป็นกำลังใจให้เด้อสู้ๆเด้อนะครับผมครับครับผม
อ๋อเขาบอกใจ
ผมมาดูในครัวก็ต้องใช้
คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ